CodaShop บริการเติมเกมหลากหลายแสนถูกและมีช่องทางมากมายให้เลือกชำระ ร่วมกับ Dolphin Application กระเป๋าเงินออนไลน์ ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การชำระสินค้าและบริการต่างๆ ให้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เมื่อเติมเงินเกมหรือผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้บน CodaShop และชำระเงินด้วย Dolphin เพียงคุณเติมเงินขั้นต่ำหนึ่งร้อย บาทขึ้นไป รับ cashback เงินคืนสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูปองเงินคืนสามารถใช้ได้ในการสั่งซื้อครั้งถัดไปตามเงื่อนไขเวลาที่กำหนดจำกัดเพียง หนึ่งพัน สิทธิ์แรกเท่านั้น รีบๆกันหน่อยล่ะ CodaShop เติมง่ายปลอดภัย และมีช่องทางมากมายให้คุณได้เลือก วิธีการเติมง่ายนิดเดียวนะครับผมเพียงแค่เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Dolphin พอเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็กดค้นหานะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Dolphin ค้นหาสัญลักษณ์ที่มีปลาโลมาสีชมพูแล้วกดติดตั้งอ่าแล้วก็รอสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อย พอเสร็จขั้นตอนนี้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันใช้งานได้เลย กดเปิดเลยครับสำหรับผู้ที่เคยใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับผมให้กดสมัครเพื่อทำการลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งวิธีการลงทะเบียนแอปพลิเคชัน Dolphin นะครับผมเอาไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับอ่าเข้าไปดูกันเลย มาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมกับทาง CodaShop นะครับผมผ่านช่องทางการชำระเงินนะครับผมของ Dolphin กันดีกว่า ต้องรีบไปเติมกันหน่อยแล้วรู้สึกว่าโปรโมชั่นนี้นะครับผมจะจำกัดเพียงแค่ หนึ่งพัน สิทธิ์แรกเท่านั้นนะ ผมแนะนำให้เติมผ่านช่องทางโทรศัพท์มือถือดีกว่า เพราะว่าตัวโปรแกรมแอปพลิเคชันของ Dolphin นะครับผมจะทำการลิงก์กับทางเว็บไซต์ของทาง CodaShop แบบอัตโนมัติเลยนะ เพราะว่ามันจะสะดวกนะครับผมแล้วก็เติมที่ไหนก็ได้นะอ่าวันนี้ผมจะเลือกเกม One Punch Man ละกันก่อนอื่นนะครับผมให้เราทำการใส่ User ไอ ดี ลงไปแล้วก็ Server ไอ ดี นะครับผม ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่า User ไอ ดี ของเราคืออะไรนะผมให้กดไปที่เครื่องหมายตกใจสีส้มได้เลย แล้วเขาก็จะแนะนำให้เราเข้าไปที่ตัวเกมนะครับผมอ่ากดเข้าเกมไปเลย พอเข้าเกมมันนะครับผมให้เราเข้าไปที่ Market นะฮะ พอเข้าไปถึงหน้าร้านค้านะครับผมให้เรากดไปที่เติมเงิน อ่าปุ๊บนี่เห็นไหมครับผม ด้านซ้ายล่างนะครับผมก็จะเป็น User ไอ ดี ของเรา แถวบนก็จะเป็น Server ไอ ดี นะครับผม ส่วนแถวล่างก็จะเป็น User ไอ ดี นะฮะ กลับมาที่โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็กรอกในส่วนของ User ไอ ดี ลงไปในช่องแรก ส่วนอีกช่องนึงก็กรอกเป็น Server ไอ ดี ลงไปครับผม ต่อไปก็เลือกจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมนี่ อ่า เห็นไหมครับผมเลือกเลยแล้วก็ตรวจสอบราคาที่ถูกต้องนะฮะ เลื่อนไปด้านล่างเขาจะมีราคาบอกนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่ถ้าสังเกตนะครับผมของ Dolphin ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นอยู่นะ เห็นไหม ใช้จ่าย หนึ่งร้อย บาทส่วนลด ห้าสิบ บาทนะครับผมเงื่อนไขสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะฮะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมกรอกที่อยู่อีเมลของเรา กรอกเสร็จแล้วก็กดซื้อเลย แล้วก็กดถัดไปนะครับผม ในระหว่างนี้นะครับผมแอปพลิเคชัน Dolphin นะครับผมก็ทำการเชื่อมกับทางเว็บไซต์นะฮะ นี่และนี่ก็คือจำนวนเงินที่เราจะต้องจ่าย เห็นไหมครับผมเติมไป สามร้อย แต่ว่าเราจ่ายเพียงแค่ สองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะอ่าแถมยังได้โบนัสอีก สี่สิบ บาทเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ CodaShop เติมง่ายปลอดภัย และมีช่องทางมากมายให้คุณได้เลือก มาก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเอาการ์ดอัญเชิญที่ผมได้สะสมเอาไว้นะครับผมมาอัญเชิญตัวละครตัวใหม่ก่อนเฮ้ยวันนี้จะได้ตัวละครแบบไหนดีครับผมเดี๋ยวผมจะอัญเชิญแบบทีละตัวแล้วกันนะเนื่องจากว่าอัญเชิญแบบทีเดียวสิบครั้งมันไม่ลุ้นไงเอ้ยผมอยากได้ระดับ เอส เอส อาร์ นะว่าแล้วก็กดอัญเชิญเลยครับผมหนึ่งครั้งจัดไปโชเดะเฮ้ยกำลังประมวลผล ประมวลผลสำเร็จอ่าได้ Mountain App นะครับผมตัวละครตัวนี้ผมยังไม่เคยได้นะฮะเฮ้ยเป็นฮีโร่คลาส B ซะด้วยเซโอเคครับผมอัญเชิญต่อไปเลย อ่ารู้สึกว่าจะได้เป็นปีศาจมนุษย์ปูนะครับผมเป็นตัวละครตัวใหม่อันนี้ก็ยังไม่เคยได้นะฮะคือผมยังขาดตัวละครอีกเยอะเลยนะอ่าตัวนี้เป็นปีศาจระดับ R นะครับผมมากดอัญเชิญต่อ ปั๊บประมวลผล อ่ารู้สึกว่าจะเป็นฮีโร่นะครับผมคลาส C Tank Top Tiger นะครับผมมาไปต่อ ปั๊บตัวต่อไปนะฮะมังกรดิน <laughs> นี่มันมังกรหรือตัวตุ่นวะเนี่ยให้ตายเถอะ มาต่อไปครับผมคามาคิวลี่นะครับผมอ่าเป็นปีศาจระดับเสือนะครับผมการโจมตีแบบลายเดียวนะฮะอ่าตัวนี้เป็นระดับ R วันนี้เราจะมาอัญเชิญกันแบบรัวๆนะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ยคาแมนนะฮะเป็นปีศาจระดับ R นะครับผมการโจมตีแบบลายเดียวโอเค ตัวต่อไปนะครับผมเป็นสายฮีโร่นะครับผมคลาส B อ๋อแต่ว่าเป็นระดับ R นะครับผมการโจมตีแบบลายเดียวนะครับผม ต่อกันแบบยาวๆประมวลผล ดูสิว่าจะได้อะไรมาครับผมวันนี้ดีแพ็คนะครับผมเอ้ยรู้สึกว่าจะเป็นสายฮีโร่คลาส C ว่ะเฮ้ยโจมตีแบบลายเดียวเหมือนกันเฮ้ยให้ตายเถอะวันนี้ เอส เอส อาร์ จะออกหรือเปล่าวะเนี่ย มาเฮ้ย เป็นฮีโร่คลาส A ครับผม มาแล้วมาแล้วเฮ้ยได้ตัวเลยวะเนี่ยเป็นฮีโร่ระดับ เอส อาร์ นะครับผมสีม่วงซิงเกอร์โอ้เยี่ยมไปเลยครับผม การโหบทขยี้แบบแนวตั้งครับผมกวาดกระหน่ำเฮ้ยอันนี้เจ๋งโจมตีแบบทีเดียวหลายตัวนะฮะ ไปครับผมไปกันแบบต่อเนื่องประมวลผลสำเร็จมาอีกแล้วครับผม เอส อาร์ ให้ตายเถอะ เฮ้ยช่วงนี้มากันแบบทีๆเลย เดี๋ยวดูซิได้ตัวแล้วครับผมลุ้นโชเดเอ้ยบีดคิงครับผมตัวนี้ผมเคยได้เลยนะได้ซ้ำโอเคครับผมไปข้ามไปข้ามไปเปิดต่อแทงท็อปไทเกอร์เออเฮ้ยซ้ำอีกแล้ว เชิญต่อครับผมคาแมนมาอีกแล้วโอ้โหรอบที่สองแล้วครับผมวันนี้ ประมวลผลสำเร็จมนุษย์ปูอีกแล้วให้ตายเถอะเกลือ <laughs> เปิดต่อนะครับผมประมวลผลสำเร็จแทงท็อปแบ็คโฮนะครับผมเป็นฮีโร่คลาส B นะฮะเฮ้ยแต่ว่าก็ยังดีครับผมตัวนี้ผมยังไม่เคยได้นะโอเคครับผมลุยต่อ ไหนดูเซประมวลผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไอตัวตุ่นอีกแล้วมังกรดิน <laughs> วันนี้ซ้ำสองรอบแล้วเนี่ย มาแล้วครับผมดีแพทมาอีกแล้วซ้ำนะครับผมเอ้ยให้ตายเถอะ มาครับผมปันปันแมนครับผมตัวนี้ยังไม่เคยได้ฮีโร่คลาส C โจมตีแบบลายเดียวไปครับผมชีวิตยังมีหวังอยู่ ประมวลผลสำเร็จอ่านิกามูชินะครับผมตัวนี้ไม่เคยได้เหมือนกันครับผมจะว่าไปตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะฮะโอเคครับผมลุยต่อเปิดการ์ดอัญเชิญ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้ตัวอะไรฮะวันนี้ เฮ้ยมาอีกแล้วครับผมระดับ เอส อาร์ สีม่วง ใครใครชแวบกอริลล่าไซบอร์กครับผมโอ้โหตัวนี้ต้องมาแล้วว่ะโอเคครับผมเปิดต่อเปิดต่อมือกำลังขึ้น มาแล้วครับ ประมวลผลสำเร็จนี่เจสไนท์ไกลเป็นฮีโร่คลาส B นะครับผมความสามารถโจมตีแบบกลุ่มแบบแนวตั้งนะฮะเฮ้ยสมมาตรจะซ้ำซะเยอะนะเนี่ยตัวละครตัวไหนที่มันซ้ำๆผมก็จะข้ามไปแล้วกันนะให้ตายเถอะ อ่ะ ซ้ำไหมเนี่ยซ้ำอีกแล้วให้ตายเถิดเอ้ย เอานี่ก็ซ้ำครับผมโหนี่ตัวแรกๆเลยครับผมที่ผมได้มา อ่ะลุยต่อมาแล้วครับมาแล้วครับสีม่วง ไหนดูซิตัวอะไร เฮ้ยตัวนี้ยังไม่เคยได้โอเคมาแล้วครับผมโอ้ยครบเซตแล้วฮะแม็กสายฟ้านะครับผมโอ้โหครบแก๊งบอกไว้เลยฮะนี่โอ้โหพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ยให้ตายเถอะถ้าเจอเซตนี้เข้าไป อ่าผู้ทำลายใต้ทะเลลึกนะครับผม ปีศาจปลาหมึก <laughs> โอเคโจมตีแบบแนวตั้งนะฮะ เป็นระดับ N ต่อไปชแวบมนุษย์โคลนนิ่งอ่า มาแล้ว โจมตีแบบรายเดียวนะฮะ เฮ้ยโอ้โหถือปืนกลด้วยตัวนี้เขาเท่ มาลุยต่อครับผม หาหมดแล้วเหรอการ์ดหมดแล้ว <laughs> การ์ดหมดแล้วครับผมโอ้โหให้ตายเถอะเปิดจนเพลิน มาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับผมนี่บอสราชาใต้ดินฮะ มากดเล่นแบบ auto นะฮะนี่ไปครับผมเจอเข้าไปโอ้โห damage เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตามด้วยจีนอสโอ้โหสามร้อยสี่สิบสองอ่านี่ครับผม โอเค ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมสำหรับบอสตัวนี้นะเป็นบอสตัวแรกๆนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้า มาครับผม มาราชาราชสีห์ ตบซะโอ้โหเฮ้ย ไอ้นี่แบบโจมตีแบบกลุ่มอ่ะมันโหดนะฮะ เฮ้ย มาครับนี่แน่ตบซะบอสเดี้ยงไปแล้วครับผม โอเคเหลือตัวหนึ่ง อะไรอะไร อะไร มา ตบซะเรียบร้อยครับผม เฮ้ยผ่านได้แบบสบายๆฮะพวกนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะผมว่าเดี๋ยวเราไปเจอบอสตัวต่อไปเลยดีกว่าโอ้โหแต่ว่าเราก็สะบัดสะบอมเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไปครับผมเข้าสู่ด่านต่อไปแต่ดูซิว่าบอสเป็นตัวอะไรครับผมอ๋อฟูบุกิครับผมมาเลยลุยครับผมกดเข้าด่านเลยมาเดี๋ยวเราไปคุยกับพวกลูกกระจอกกันดีกว่าโอเคครับผมลุย อ่าเซตเดิมครับผม มา ตบก่อนครับโอ้โหโจมตีแบบกลุ่ม โคตรสุดนะฮะ ตบทีเดียวสามตัวหงายเก๋งเลยมาครับผมกอริลลาไซบอร์กนี่ อ่าเฮ้ยผมว่าผมต้องจัดไอตัวแบบโจมตีแบบกลุ่มมาเยอะๆว่ะ อะไรอะไร เฮ้ยไอ้นี่โอ้โหโอเคนี่มันมวยวัดนี่หว่ามวยว่ายน้ำเหรอ มา อือหือ ตบเข้าไปเลยครับผม สามตัวรวดอือหือคุ้มค่าจริงๆจีนอสจีนอสไม่ปล่อยพลังหน่อยเหรออันนี้ผมกดแบบเล่นแบบ auto นะฮะ อ่า ปั๊บ นี่แน่โอเคตัวนี้ใกล้ตายละไอ้หัวฟู มา ตบครับผม นี่ เรียบร้อยเหลืออยู่หนึ่งตัว โอเคจีนอสรวมหมัดใส่ ชนะครับโอ้ ผมว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาจัดทีมใหม่กันดีกว่าอ่าช่วงนี้จีนอสไม่ค่อยทำงานเลยนะเอาแม็กสายฟ้าเข้าดีไหม เฮ้ยเอาเอานี่ดีกว่านี่ดีกว่าอ่าซิงเกอร์ครับผมเอาจีนอสมาแทนกอริลล่าไซบอร์กนะฮะตอนนี้เฮ้ยถึงแกไม่ค่อยทำงานสักเท่าไหร่นะช่วงนี้แต่ว่าฉันก็ให้โอกาสแกนะก็ซิงเกอร์นะครับผมดื่มน้ำทะลวง อี เอ็กซ์ พี หน่อยนะครับผมอ่ะ ตอนนี้มีอยู่สามกระป๋องกินไปก่อนปุ๊บแล้วก็ นี่ up level เข้าไปครับผมจะได้เก่งๆนะ ปึ๊บอ่าจัดไปเฮ้ยวันหลังต้องจัดน้ำกระป๋องเพิ่มพลัง อี เอ็กซ์ พี เยอะว่ะ ไปครับผมไปตบลูกกระจอกก่อน ปั๊บมาเอ้ยมากันสี่คนเหรอ ไม่กลัวฮะตอนนี้ มามันต้องเจอโอ้โหแค่ สามตัวรวดครับหงายเก๋ง มาแล้วจีนอสมาแล้วโอ้โหเนี่ยแหละสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราต้องการไม่ได้ปล่อยพลังมานานอ่าตบไปเลยหลังมือให้ตายเถอะอ่า อะไรครับอะไรครับนิดหน่อยนะนิดหน่อยไม่เข้าหรอกอะไรเนี่ยหกสิบสองโอ้โห มันต้องเจอนี่ เอ้ย หอกหน่อไม้เกือบตายครับผมฟาดไปทีโดนสองคนนะฮะเฮ้ยจีนอสปล่อยพลังหน่อยเด เอ้าราชาราชสีห์เรา ไม่ปล่อยพลังเลยไม่ตบรัวเลยเฮ้ยโอ้โหแค่ชกทีเดียวหงายเงิบ โหเดี๋ยวมวยวัด มาโมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ เฮ้ยมันต้องเจอกับสิ่งนี้ เฮ้ยนี่นะนี่นะนี่แน่ หงายเงิบจีนอสมาแล้วครับผม มอดไหม้ไปซา โอ้โห มาครับผมหลังมือเข้าให้ พี่โล้นชกไปหัวแตกเลยครับ เฮ้ยชนะ ต่อไปครับผมจัดบอสดีกว่ามาเลยบอสมาเลยมาเลย โอ้โหเคมันเยอะกว่าเราเยอะเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหบอสเล่นก่อนเลยอือหือโดนเข้าไป เฮ้ยเป็นเรื่องนะเนี่ย มาเด้มาเด้กลางโล่เหรอโอเคครับผมหงายเก่งไปจีนอสต่อฮะ ปืนใหญ่พลังมอดไหม โอ้โห บอสก็บอสเถอะนี่เฮ้ยสิงโตราชสีห์ทำไมไม่ใช้ท่าใหญ่สักทีฟะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหปล่อยให้ศัตรูใช้ท่าใหญ่ได้ยังไง อ่ะ อะไรไม่เข้าหรอกเฮ้ยตายหาราชสีห์เราราชสีห์เราจะกลายเป็นแมวละโอ้ยมันปล่อยพายุใส่ มา มันต้องเจอ โอ้โหหวดหวดเฮ้ยบอสจะเดี้ยงแล้วบอสจะเดี้ยงแล้วโอ้ยมาจีนอสใส่เข้าไปฮะตบเข้าไปหลังมือ ไอ้โล้นชกอือหือ โอ้โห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 ตายไหมเนี่ยเกือบตายแค่ เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ยังไง โอ้โหเซตนี้ เซตนี้ เซตนี้ <laughs> พี่สิงโตเรียบเลยอ่านี่ไหนแก้แค้นครับผม จีนอสจัดมาครับผมชุดสุดท้ายเฮ้ยผมว่าวันหลังเราสู้เองดีกว่าวะ เฮ้ยรู้สึกว่าเวลามันใช้ธงใช้ท่าครับผมมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเราเลยอะโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย CodaShop เติมง่ายปลอดภัยและมีช่องทางมากมายให้คุณได้เลือก